แม่โบคะแม่ท้องแม่ให้นมลูกกินนมอะไรถึงจะดี ป้องกันลูกแพ้นมวัว และกินแล้วไม่เกิดอาการท้องเสียท้องอืดเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ แม่ท้องจำเป็นต้องดื่มนม เพราะนมเป็นแหล่งของแคลเซียม เพื่อให้ร่างกายได้รับแคลเซียมที่เพียงพอต่อพัฒนาการ และการสร้างกระดูกและฟันของลูกในท้องของแม่ค่ะ และแม่ให้นมก็จำเป็นต้องดื่มนม เพื่อให้ร่างกายได้รับแคลเซียมที่เพียงพอ เพื่อนำไปใช้สร้างน้ำนมที่มีคุณภาพสำหรับให้ลูกนำไปใช้สร้างกระดูกและฟันของลูก และป้องกันการสลายแคลเซียมจากกระดูกของแม่ ซึ่งอาจจะทำให้แม่เกิดโรคกระดูกบางกระดูกพรุนได้ และจะกินนมอะไรล่ะแม่ถึงจะดี ป้องกันลูกแพ้นมวัว และกินแล้วไม่เกิดอาการท้องเสียท้องอืด นมเป็นแหล่งของแคลเซียม ควรเลือกนมที่ให้แคลเซียมสูงเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แม่ท้องและแม่ให้นมลูก ต้องการแคลเซียมวันละประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ควรเลือกนมที่ให้ปริมาณแคลเซียมที่ระบุข้างกล่อง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะได้รับปริมาณแคลเซียมที่เพียงพอ และหากเป็นแคลเซียมธรรมชาติจากสาหร่ายสีแดง ร่างกายจะยิ่งดูดซึมแคลเซียมไปใช้ได้ดีกว่าแคลเซียมทั่วไปถึง สอง เท่า แต่บางคนกินนมแล้วแพ้น้ำตาลแลคโตสในนมทำให้ท้องเสียท้องอืดปวดท้องหลังกินนม ก็ควรเลือกกินนมเป็นแบบแลคโตสฟรีจะได้ไม่เกิดอาการท้องเสียค่ะ เพื่อป้องกันการแพ้นมวัว ขณะตั้งครรภ์คุณแม่ก็ดื่มนมในปริมาณที่พอเหมาะคือ สองถึงสาม กล่องต่อวันค่ะ และเลือกดื่มเป็นนมข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่จะได้ใยอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายด้วยค่ะ และหากแม่ที่ให้นมลูกกังวลกลัวว่าลูกจะแพ้นมวัวผ่านทางน้ำนมแม่ ก็ควรเลือกนมที่ไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทั้ง แปด ชนิด ไม่ว่าจะเป็นนมวัว ข้าวสาลี ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ปลา ไข่ และสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็ง เช่นกุ้ง หอย ปู เพราะถ้าหากลูกแพ้โปรตีนนมวัวผ่านทางน้ำนมแม่ โรคนี้จะก่อให้เกิดอาการผิดปกติหลายระบบ ไม่ว่าจะเป็นที่ระบบผิวหนัง ระบบทางเดินหายใจ และระบบทางเดินอาหาร ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่แม่กินนมวัวหรือผลิตภัณฑ์นมวัว และลูกได้รับโปรตีนแปลกปลอมนี้ผ่านทางน้ำนมแม่ ก็จะทำให้ลูกเกิดอาการผิดปกติที่ระบบต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งโรคแพ้โปรตีนนมวัวนี้จะพบมากในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ เพราะระบบภูมิคุ้มกันยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ จะมีอาการตั้งแต่เกิดขึ้นทันทีทันใดภายหลังจากที่ลูกได้รับนมวัว และอาการอาจจะเป็นรุนแรง เช่นถ่ายเป็นมูกเลือดหรือว่าหายใจหอบเหนื่อย หรืออาจจะมีอาการแพ้โปรตีนนมวัวภายหลังจากที่ลูกได้รับนมวัวเข้าไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์แบบนี้ก็เจอได้ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกแพ้โปรตีนนมวัว ควรเลือกดื่มนมที่ไม่ใช่นมวัว เช่น บาลานซ์ น้ำนมข้าวออร์แกนิก ให้แคลเซียมสูงจากสาหร่ายธรรมชาติที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ดีกว่าแคลเซียมทั่วไปถึง สอง เท่า วัตถุดิบออร์แกนิกแท้เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยที่ได้รับรองมาตรฐานออร์แกนิกจากอเมริกาและยุโรป ไม่มีน้ำตาลแลคโตส ไม่ทำให้ท้องอืดและท้องเสีย ไม่มีกลูเตน คนที่แพ้นมวัวหรือว่านมถั่วดื่มได้ และไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทั้ง แปด ชนิด หอมอร่อยดื่มง่าย แคลอรี่ต่ำน้ำตาลน้อย มี สาม รสชาติ น้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิก รสนี้แม่โบชอบมาก ดื่มง่ายหวานน้อยกำลังดี น้ำนมข้าวกล้องออร์แกนิกรสวานิลา อร่อยกลมกล่อมหอมวานิลา และรสธรรมชาติไม่เติมน้ำตาล แคลอรี่ต่ำแค่ ห้าสิบ กิโลแคล กล่องนี้ยังเหมาะกับลูกๆที่แพ้นมวัวด้วยนะคะ เพราะไม่มีอาหารก่อภูมิแพ้ทั้ง แปด ชนิด ลูกๆที่แพ้นมวัวก็สามารถดื่มได้ บาลานซ์น้ำนมข้าวออร์แกนิกแม่ท้องและแม่ให้นมลูกสามารถดื่มได้ ควรดื่มนมวันละ สองถึงสาม กล่องต่อวัน และกินแคลเซียมรูปแบบเม็ดเสริมด้วย ร่วมกับรับประทานอาหารที่ให้แคลเซียม เพื่อให้แม่ท้องและแม่ให้นมลูกได้รับปริมาณแคลเซียมที่เพียงพอต่อวันค่ะ นอกจากนี้บาลานซ์ยังมีขนมข้าวออร์แกนิกอบกรอบ วัตถุดิบออร์แกนิกแท้ทั้งข้าวและผงปรุงรสได้รับรองมาตรฐานออร์แกนิกจากอเมริกาและยุโรป
ที่
ไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทั้ง แปด ชนิด ไขมันต่ำใช้วิธีอบแทนการทอด มี สาม รสชาติ รส original รสสาหร่าย และรสบาร์บีคิว อร่อยกรอบไม่มีผงชูรส ลูกชายแม่โบชอบมากเลยค่ะ บาลานซ์น้ำนมข้าวออร์แกนิก และบาลานซ์ขนมข้าวออร์แกนิกอบกรอบแม่ท้องและแม่ให้นมลูกทานได้ หาซื้อได้ที่โลตัสหรือร้านอาหารสุขภาพเช่นร้านใบเมียง Shopee Lazada และที่ ไลน์ at four care ค่ะ อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยนะ วันนี้แม่โบไปแล้ว สวัสดีค่ะ